หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ หนึ่งในสามราศีที่จะมีโอกาสมีโชคลาภทรัพย์สินทวีคูณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้แก่ราศีเมถุน ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวราศีเมถุนจะเป็นราศีที่มีโชควาสนาที่ดี มีโชคลาภที่ดี จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ทรัพย์สมบัติได้รับมรดกสมหวังดังใจ จะเป็นช่วงเวลาที่จะพบโอกาส พบเส้นทาง พบความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งจะสามารถบริหารและดำเนินการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้ชาวราศีเมถุนอยากกินอะไร อยากซื้ออะไร ก็จะสามารถทำได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้นะครับ จะได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้าง และจะมีโอกาสได้สิ่งของมีค่ามีราคา สิ่งของหรูหราราคาแพงจากคนที่สนิทสนมอีกด้วยถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวาง มาขวางกั้น มาตัดรอน ประกอบกับมีบุญกุศล กุศลกรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัย ส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำ ถึงวาระ ถึงเวลา ถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสม ก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นไปตามบุญ ตามกรรม ตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ ก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภทรัพย์สินทวีคูณตามที่ต้องการ ในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้น ก็จะมีโอกาสมีโชคมีลาภ ได้โชคได้ลาภ ได้ทรัพย์สินเงินทองจากบิดามารดาดังนั้นนะครับ ถ้าในปัจจุบันอยู่ด้วยกันกับบิดามารดา ก็ควรหาเวลา หาโอกาส พูดคุย ใช้เวลาในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันให้มาก แต่ถ้าแยกกันอยู่กับบิดามารดา ก็ควรหาโอกาสไปเยี่ยมเยียน ไปพูดไปคุย ซื้อของขวัญของฝาก ซื้ออาหาร ขนมนมเนยต่างๆ ไปฝากท่านการใส่ใจ สนใจ การดูแลตอนที่ท่านยังอยู่นั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีบิดามารดาแล้ว บิดามารดาเสียไปแล้ว ก็ให้ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือ เปรียบเสมือนบิดามารดาของตนก็ได้ หรือจะไปทำบุญทำทาน ตักบาตร อุทิศบุญกุศล ให้กับบิดามารดาที่เสียไปแล้วก็ได้เช่นกันนะครับการที่ได้ดูแลบิดามารดาของตน ไม่ว่าจะส่งผลทำให้มีโชคมีลาภ ได้โชคได้ลาภหรือไม่ก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่จะได้แน่ๆก็คือความสุข ได้ความอิ่มเอมใจ ได้กำลังใจได้รับพรอันเป็นมงคลอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการผู้พิการที่พิการซ้ำซ้อนที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ หนึ่งในสามราศีที่จะมีโอกาสมีโชคลาภทรัพย์สินทวีคูณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้แก่ราศีสิงห์ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีสิงห์จะเป็นราศีที่มีโชควาสนาที่ดีมีโชคลาภที่ดีจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสร้างเงินสร้างทองหาเงินหาทองได้มากมายจะพบโอกาสพบเส้นทางในการสร้างในการริเริ่มธุรกิจกิจการการงานปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ก็จะสามารถจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างรอบคอบและจะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากคนรอบข้างส่งผลให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสุขกายสบายใจสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างสุขสบายนอกจากนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากบิดามารดาของตนอีกด้วยถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวางมาขวางกั้นมาตัดรอนประกอบกับมีบุญกุศลกุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะเป็นไปตามบุญตามกรรมตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภทรัพย์สินทวีคูณตามที่ต้องการในส่วนของการเสี่ยงโชคโชคลาภลาภลอยนั้นก็จะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินเงินทองจากบิดามารดาดังนั้นนะครับถ้าในปัจจุบันอยู่ด้วยกันกับบิดามารดาก็ควรหาเวลาหาโอกาสพูดคุยใช้เวลาในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันให้มากแต่ถ้าแยกกันอยู่กับบิดามารดาก็ควรหาโอกาสไปเยี่ยมเยียนไปพูดไปคุยซื้อของขวัญของฝากซื้ออาหารขนมนมเนยต่างๆไปฝากท่านการใส่ใจสนใจการดูแลตอนที่ท่านยังอยู่นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีบิดามารดาแล้วบิดามารดาเสียไปแล้วก็ให้ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือเปรียบเสมือนบิดามารดาของตนก็ได้หรือจะไปทำบุญทำทานตักบาตรอุทิศบุญกุศลให้กับบิดามารดาที่เสียไปแล้วก็ได้เช่นกันนะครับการที่ได้ดูแลบิดามารดาของตนไม่ว่าจะส่งผลทำให้มีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภหรือไม่ก็ตามนะครับแต่สิ่งที่จะได้แน่ๆก็คือความสุขได้ความอิ่มเอมใจได้กำลังใจได้รับพรอันเป็นมงคลอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการผู้พิการที่พิการซ้ำซ้อนที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ หนึ่งในสามราศีที่จะมีโอกาสมีโชคลาภทรัพย์สินทวีคูณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้แก่ราศีกันย์ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีกันย์จะเป็นราศีที่มีโชควาสนาที่ดีมีโชคลาภที่ดีชาวราศีกันย์จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับมรดกได้ทรัพย์สินเงินทองตามที่ตั้งใจไว้จะพบช่องทางพบลู่ทางในการขยับขยายเติบโตในการทำงานและถ้าหากในช่วงเวลานี้มีปัญหาผ่านเข้ามาก็จะสามารถจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆได้โดยเร็วได้โดยง่ายที่สำคัญจะได้รับมิตรภาพที่ดีจากคนโดยรอบตัวรอบกายส่งผลให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างหรูหรากินดื่มเที่ยวได้ตามที่พึงพอใจนอกจากนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้สิ่งของที่มีค่ามีราคาสิ่งของหรูหราราคาแพงจากบิดามารดาของตนอีกด้วยถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวางมาขวางกั้นมาตัดรอนประกอบกับมีบุญกุศลกุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะเป็นไปตามบุญตามกรรมตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภทรัพย์สินทวีคูณตามที่ต้องการในส่วนของการเสี่ยงโชคโชคลาภลาภลอยนั้นก็จะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินเงินทองจากบิดามารดาดังนั้นนะครับถ้าในปัจจุบันอยู่ด้วยกันกับบิดามารดาก็ควรหาเวลาหาโอกาสพูดคุยใช้เวลาในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันให้มากแต่ถ้าแยกกันอยู่กับบิดามารดาก็ควรหาโอกาสไปเยี่ยมเยียนไปพูดไปคุยซื้อของขวัญของฝากซื้ออาหารขนมนมเนยต่างๆไปฝากท่านการใส่ใจสนใจการดูแลตอนที่ท่านยังอยู่นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีบิดามารดาแล้วบิดามารดาเสียไปแล้วก็ให้ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือเปรียบเสมือนบิดามารดาของตนก็ได้หรือจะไปทำบุญทำทานตักบาตรอุทิศบุญกุศลให้กับบิดามารดาที่เสียไปแล้วก็ได้เช่นกันนะครับการที่ได้ดูแลบิดามารดาของตนไม่ว่าจะส่งผลทำให้มีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภหรือไม่ก็ตามนะครับแต่สิ่งที่จะได้แน่ๆก็คือความสุขได้ความอิ่มเอมใจได้กำลังใจ ได้รับพรอันเป็นมงคลอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการผู้พิการที่พิการซ้ำซ้อนที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ